เรื่องนี้กระโดดอยู่ด้านบน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็
ที่อ่อนเป็นบอล
เฮ้ยพี่ปั่นลงมาก่อนดีเราจะได้ไปนั่งรถไฟด้วยกันไปแล้ว
อยู่กับช่องปอทีวีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปที่2 นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits กัน
ไปโอ้โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็น
พี่แพ้เห็นตัวของเรา
นะ ครับผม
เห็น
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
มา กดรถไฟก่อน
พี่อ่อนเพิ่งไปเติมมาเมื่อวานนี้
เราจะมาเล่น นี่กันเลยตีบอสเล่นกันนะครับ
เฮ้ยทำไมหนูนั่งไม่ได้ กดไป
เก็บตังค์สุ่มผลนะเรามาดูกันว่ามันจะเกลือหรือมันจะดีกันนะครับผม
แพนมันจะตกแล้วนะให้แพนเอาแพนเอาจะเอานี่ออกมา
ระหว่างที่เราจะไปตีบอสนะครับผมก็ขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่า
เอานี้ออกมาแต่ว่าอย่าเพิ่งใช้นะ
เขาเรียกว่าอะไรดี
เอานี้ออกมาแต่ว่าอย่าเพิ่งใช้
ผมนะครับอาจจะแจกรหัสนะครับถ้าผู้ติดตามถึง
เอาใช้ลูกโป่งเหรอ แต่ว่าเราอย่าลืม
1,000 sub นะ อาจจะแจกรหัสที่เติมแบบเติมโคตรเท่เลยนะครับ ก็อาจจะแจกนะครับนะ
ขวบแพน ใช้ลูกโป่งให้ก่อนใช้ลูกโป่ง
ก็ นั่นเป็นเรื่องของอนาคตไก
เราจะลอยไปหาสระน้ำกันพี่ปัน
ลเลยนะครับถ้า1,000 sub ก็จะแจกนะ
ก่อนอื่นเราต้องหยุดรถไฟก่อนเราจะลอยไปหาสระน้ำกัน
ส่วน 500 sub ก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีตังค์
สระน้ำสระน้ำปิดปิดปิดรถไฟเป็นรถไฟ
ไปซื้อรหัสมาเล่นอยู่แล้ว อันนี้รหัสนี้เป็นรหัสที่ผมฟาร์มเองนะครับแล้วก็
เรากำลังจะลอยตกเข้าไปในโลกพี่ปันปล่อย
เติมมาเองกับมือนะครับ
เร็วๆไม่งั้นเราจะลอยไปกว่านี้
เพราะว่าผมมาเก็บตังค์จากค่าขนมไง ในช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปโรงเรียน ก็เลยมีแค่เงินส่วนหนึ่ง แต่ในอนาคตผมอาจจะแบบว่า
ตอนนี้
ซื้อรหัสมาแจกนะครับ
เฮ้ย
คือผมฟาร์มไว้อีกรหัสหนึ่งอะแต่ผมยังไม่แจก
ฟันโซโล
รอมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วค่อยจะแจกนะครับผม
กำลังจะแตก
ก็มีแจกทุก1,000 sub ประมาณนั้น บางคนอาจจะคิดว่ามันเยอะไปหรือเปล่านะ
จะได้ไปลอยหาสระน้ำกัน
แต่ผมไม่นะครับเพราะรหัสนั้นผมเติมมาแล้ว
พี่ปั่นไปเล่นสระน้ำปะ พี่ปั่นลองกดลูกโป่งแล้วก็บินไปตรงสระน้ำแล้วก็ปล่อยลูกโป่ง
เป็นรหัส Blox Fruits กาก All Star กาก แต่ว่าเติมมาเยอะนะครับ
มันก็จะได้ว่ายน้ำแบบสูง
เอาละเราไปฟาร์มต่อกันดีกว่า ฟาร์มตังนะครับ
จริงๆ ให้อยู่ตรงกลางแม่น้ำพอ
เพราะสุ่มไม่ได้ผลดีๆนะ
เฮ้ยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนเลยตู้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 เป็นไงล่ะจมน้ำ
มีท่าว่ายน้ำให้ก่อนที่อ่อนไปเติมมา
เติมตอนไหน
เติม
อยู่ไหน
ฮะ
เฮ้ย
500
ทายหน่อยครับว่า
ได้ Robux ไหม
ผมมีคำถามแล้วกัน
เติม
คือคำถามเป็นคำถามกิจกรรมเล่นๆนะครับ
เอาใช้ตังค์
ไปตัง
ใครไม่เองนี่ก็ไม่เป็นไร คือผมจะถามว่า
เหลือ500
ฮาคิสังเกตของผมเป็นฮาคิสังเกต V1 หรือ V2 ครับทุกคน
ใช้บอกเลยหนูบอกเลย
บ่าวที่อ่อนไป
ผมให้เวลาคิด5วินาที
ทำไมวะเดี๋ยว
พี่ป่านเล่นสไลเดอร์สีแดงกัน
4
มาดิมาดิมาดิ
เปล่า
3
มา เดี๋ยวดิ
2 1 0เฉลยนะครับก็คือ
โอ้หัวที่หัวมันโตเอาจริง
เฮ้ยพี่ป่านเลย
ฮาคิสังเกตของผมเป็นระดับ V2 นะครับ ไม่เชื่อดู
ชาชาชา
ไปที่ไหนดี
เฮ้ยพี่ป่านคนละอ่านเอากด
หาที่กันหา นั่นนะฮะเห็นไหมผมเห็นเวลของคนอื่นด้วย
ตีหนู หนูสามารถมี
จะเป็น V2
ได้แล้วมี WC พี่ป่านลองใช้ลูกโป่งดูดิ
หรืออาจจะไม่ ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะแต่ของผมเป็น V2
พี่ป่านลองใช้ลูกโป่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะติดพอปล่อยมันก็จะ
ไม่รู้ว่า ผมไม่เคยใช้ V1 อะ V1 ผมเคยใช้
โยกแรงให้เราก็จะ
ใช่ผมเคยใช้แต่ ตอนมาอัปเดตผมเพิ่งซื้อไง
เป็นหาปะ
แต่ตอนนี้ ผมได้มาตั้งแต่รอบที่แล้ว ผมเลยไม่รู้ว่า V1 อ่ะเขา
เราดูดิเรา
ให้เห็นเวลด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ
โอเคแล้วก็ปล่อยเลย
แต่ว่าผมไปซื้อ
ตกปล่อยเลย
V2 มาละ
นี่แรงมาก
บอสไม่เกิดแต่วันนี้โอ้ย
หาลูกเลย
ไม่เป็นไรเราไปที่อื่นก็ได้ครับทุกคน
แรง
ไปที่ไหนดี
ถ้าเกิดถึงครั้งหน้าอีกทีหนึ่งเราค่อยกระโดดออกโอเคปะ
ลบ ตรงนี้มีคนให้แลกหมดแล้วมาแลกกับเขาหน่อยก็ได้
มันไม่
นะทีวีเฮ้ย
มันแรงเกินไป
เย่อ่ะกดไม่ทัน
พี่ปัน
โอเคไม่แล้วเรา
ลาก่อนนะ
ดูผลในกล่องไหมดูแบบ
ก่อนนะพี่ปันบ๊ายบาย
ให้ดูแล้วกัน
จะไปไหน
ไปออกจากนอกโลก พอไม่รัก
นี่นะครับเราผมก็จะมีผลโซ
เฮ้ยจริงแล้ว
สายฟ้าสั่นนะฮะแมกมาบาเรีย ยางเลิฟ
เลย
ก็
แสง
ไป
วิญญาณมืดทราย
ไม่เดี๋ยวบอกเพื่อนนะ
น้ำแข็ง
แทนไปแล้วแทนไปนะ
ไปก่อนนะ
เหยี่ยว กังหันกิโล
ทำไม
บากี้ระเบิดก็แค่นี้แหละผลที่ผมมี
พี่ปัน
ผลถาวรที่ผมมีผลเดียว
แทนเอาแบบเอาใหม่เลย
โอ้โหหนูตกใจ
ทุกคนก็คิดว่า นี่ไง
พี่ปันได้ชิงช้าปะ
ให้เป็น
เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่าที่นี่มีคนไทยด้วย
ให้เดี๋ยวเป็นชัวร์ ให้น้องแบบ
คลิปมี product page ที
แล้วมันบุกขึ้นไม่หลัง
หาแรกดูดิจะมีไหม หาแรกโยรุ
อ่ะแทนดูรอบแทนดูที่พี่ปั่นแทนดูนะ
อยากรู้นะคะว่าจะมีไหม ถ้ามีก็ดีนะ
เดี๋ยวกระโดดนะ
คนที่เห็นใน
มาให้
คนที่ดูคลิปผมตอนนี้ครับถ้ามี
พี่ปันไปเล่นชิงช้ากันนี่อันนี้
ผมจะแรกนะครับผมจะแลกทั้งสามผลเทพของผมนะครับ
มาอะไรนะ
ก็ใครมีก็มาพูดกันได้นะ
มานั่น ใครมา
เข้าท้าหนึ่งหนึ่งผมอะเอาไงดี
แทนใส่ฝุ่น
เอาไปไหน
แค่ไปก็ได้แต่การ PVP ของผมมันจะกากหน่อยนะครับทุกคน คือว่าผมไม่ค่อย PVP
เดี๋ยว
แทนเจอกันนะ แทนจะไปนอกโลกนะ
ฟิว
ขอออกไปเล่นแมปอื่นก่อนนะ
เรื่อง
ถ้าคนเล่นแบบนี้แล้ว
เล่นแบบนี้รอแล้วนะ
นี่มาใครวะเนี่ยทำไมมันมาอีกคนนะ
เล่นแบบซ่อนแอบปะ พี่บานเล่นแบบซ่อนแอบปะ
มาดิไม่ได้เล่นนานแล้วอยากเล่นบ้าง
เออใช่อยากเล่นมาก
แต่ไม่ได้เล่นนานเลย
ใช่ ไม่ได้เล่นกัน
อะไรวะ โอ๊ยอย่าละโอ้
เพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งนาน
โอ้เจ็บพัดเจ็บ
ดูตรงไหน
ฟิว ดูก่อนดีกว่า
มีตัวก่อนไหมบัฟที่ก่อนเหลือตั้งเยอะ
ฟึบฟึบ จุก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 
ตัวก่อนมี
ใส่อันนี้
ฟาร์มมาจากไหน
ไม่ใส่เลย โอ้ย มันสู้กันสองคนนั้นอ่ะ ผมแทบจะไม่เกี่ยวเลย
โอ้
ตุ้มอ่ะ
พี่ปัน
เฮ้ย
พี่กัน
ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นทุกคนเลย
ได้
โหดกันเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ของ
เออฟึบ
ไอ้แม่ไอ้โง่ไอ้ควายทุกอย่างโอ้
จะว่าก็ได้เลย
ว่า อยากเล่นไม่ดาบ ดาบคนอื่นมี มีดาบ โอ้ยอยู่คนละแบบกับพี่กันนะ
ให้แบบเดียวกัน
นี่เป็นแล้ว
ไม่หน้าจอเหมือนกัน
ไอ้ทำอย่างนี้ดิทำหน้าจอเหมือนกัน เออจะได้ดูหน้าจอดี ทำไมนะทำไม เพื่อนไม่เพื่อนไม่ปวดคุณตาย เพื่อนตกเขาไปละเขาตายเลย
โอ้ ทำไมเวลามันนานจังเลย
ไม่นานหรอก1 นาที
เหลืออีก1 นาที
1 ปี
ฮะ
1 ปี
1 ปีเกิดอะไร
1 ปีไม่ทันแก่ แต่ว่าแก่มากก็อยู่ว่าเยอะ
เอาเอา
ไม่เปลี่ยนดูคนนี้ดีกว่าไม่เห็นดูคนนี้ นี่ไหนโอ้ยคนนี้โคตรเนียน
หนูสงสารของหวาน
แต่เห็นผู้หญิงใช่ไหม มีพาด้วยดูที่ ไม่ดี
ผม
จะได้เลยไม่กี่วิเราก็จะได้เล่นแล้วเอง ให้ปั่นเป็นที่มันจะฆ่าแฟนคนแรก
ห้า สี่
ผมแพ้เขาละ
ไม่ถึงไม่ถึง
ก็ผมไม่ค่อยโหดนะครับบอกไม่เป็นไรนะผม
เก้าแปดเจ็ด
แพ้เขาแล้วอะฮะ
ห้า
ไม่ถึงต้อง3 4
สามสอง
นี่ปั่นซื้อตัวเอฟดีกว่ามันซื้อโรบัคซื้อเลย
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่หลอกไม่หรอก
โอ้ อะไร
ให้อยู่นั่นนะครับ
อะไรเนาะก็คนมีโรบัคแต่ไม่
โอเค
ตาย
โอ้ยขี้โกเปล่า ขี้โกขี้โกขี้โก
ขี้ม้วนแล้วมันมีโรบัคด้วยเนี้ย
ไม่ใช่ขี้โก ซื้อตัวเองมันไม่ดีจะไปเติมทำไม
เราต้องการของอะ
โอเค
ต้องการของดีๆก็ต้องเติม
ถ้าเกิดพี่ปั่นหนูยอมเติมให้หนูหนูก็จะ
ไม่ เติม
จ้ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวรักพี่ปั่นจ้ะ เฮ้ยใครอยู่อันดับหนึ่งวะ
ไม่
แทน
ไม่
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแบบแทนถ้าพี่ปั่นไม่ต้องการอย่างนี้
ไม่
เอาแบบนี้แบบนี้
ขอแลก พระ กับมังกรได้ปะ
โอ้ยแบบไม่ต้องการแบบกากแบบ
พี่ปั่นครับพี่ปั่น
เพื่อนคิดว่าแฟนคิดว่าใครจะเป็น
ขอให้หนูเป็น
ขอให้หนู
ไม่มี
ขอให้หนูเป็น ขอให้หนูเป็น
แฟนไม่ต้อง
ขอให้หนูเป็นขอให้หนูเป็นขอให้หนูเป็น
โอเค โอเคนะคะพอไม่มีก็โอเคไม่เป็นไร เราไปฟังเข้าสู่ภารกิจหลักของเรากันต่อดีกว่า
เนี่ยนี่คือพี่ปั่น
โอ้คลิป8 นาทีละ
ตาย
ไปกัน ตอนแรกผมนึกว่าจะแค่สั้นๆเหมือนคลิปก่อนนะแต่ก็ดีผมไม่อยากให้มันสั้นอยู่แล้ว ไม่ได้เสกหนวดดำนี่หาเลยนะครับเพราะผมจะมาคลิปก่อน ปิ้ว เอ้ย ลงเข้าอะไรวะเข้าผิดกฎหมาย ตำรวจเซ็นอาจจะจับได้
ร้องไห้
ตรงไหนดีอ่ะ
ฟิว ไปว่าเอาออกไปไหน เฮ้ย ออกได้ละ
คนเป็นแล้วกัน
มาถึงยังว่าโอเคถึงแล้ว อันนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับสำหรับไอ้ ที่ซื้อที่เราเปิด diamond เราไปสู้ diamond เขากันดีกว่า
อุ้ยพี่กัน พี่กันไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น โหแล้วเวลาซ่อนกันน้อยมาก
แต่เราผมว่าผมจะไปลอง
น้อยมากแม่
ไฟกับบอทฉบับไม่แปลงร่างดูนะครับทุกคน
พี่กันแอบตรงไหนดีแอบตรงกล่องก้อนนี่
เพื่อแบบมันจะ
นี่นี่ ตามหนูตามหนูแอบตรงนี้ก่อน
เฮ้ยตรงนั้นไม่
ได้แต่ว่ามันจะหาง่าย
เอาตรงนั้นเลยตรงนั้น
ไม่เอามันซ่อนแค่คนเดียว
โอ้ย
ซ่อนตรงนั้น
ไม่เป็นไรทุกคนมันถูกเขาตีไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช้าจังเลยวะเนี่ย
เขาอะไรอะคนนั้นอะอ๋อ1,600 รอบสองโอเคไปเราไปงั้นเราไปหาที่อื่นกันก็ได้ครับ
ตัวมันตรงนี้
ฟิวไปตรงนั้น
ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวตรงนี้ ไปก่อนตรงนั้นไม่ตกชอบตรงนี้ มาเอาอยู่ตรงนี้แหละอย่าลุก
โอเคมาถึงแล้ว
นั่นแหละมันตามมันเรื่องไม่อยาก อยู่ใกล้ๆ
ขอเจอนะครับ ไม่เกิดอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไม่เกิดลองไปดูก่อนแล้วกันว่าตังค์ผมพอยังถ้าตังค์พอแล้วผมว่าผมจะสุ่มนะครับ
มาเกิด
เราไปลองกันดีกว่า ดูสิดูสิดูสิดู ไหนดูดิเรามาดูกัน
ตั้ง
ขาดอีกกี่บาทเนี่ย
นะ
อ่าฮะ ขาดอีกประมาณโอเคขาดอีก 3,000 งั้นเราไปเอากล่องในคาเฟ่กันเถอะ
อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่ตรงนี้
ถามว่าไปฟาร์มได้ไหมก็ไปฟาร์มได้นะแต่ผมขี้เกียจอะ ผม ไม่ได้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้นแต่ผมนี่ไงผมบอกแล้วมันก็ ไปเถอะ ไม่สุขมันต่อมาต่างพอละเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เนี่ยเหงื่อของเราเนี่ยมันจะได้อะไร
ไม่เห็นชื่อเลยเหรอไม่เห็น
ฮะ
ตามหนูมา
อุ้ยอุ้ย ค้างโอเค
เฮ้ยรอหนูก่อนสิ
มา
อยู่ตรงนั้น
คนที่ได้ได้แก ชอบพูดทำทำปาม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 เกลือนะครับท่านผู้ชม เกลือเกลือ มันก็ดีสำหรับไอ้นี่นะฟาร์มนะ
มันซ่อนดีสุด
เราแจก
แทนห้ามออก
ผลให้เขาใช้สายฟ้าอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วนะ
นี่มันสุด
งั้นเราทิ้งไว้แถวนี้แล้วกันนะ
มันเดินนะตรงนี้
เอาไหมเอาไหม เอาไปก่อนแล้วกันให้ เอ๊ะผมว่า
เสียวดาบเสียวดาบ ไม่รู้
ผมทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน แค่แบบมีคนมาเอา เนี่ยนะ
น่ากลัวมาก
เห็นไหม
หนูโคตรเสียวเลยเวลาที่มันใกล้จะหาเราเจอโคตรเสียว
เห็นเนาะ เราก็ มาปิดคลิปกันดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวโอเคไม่มีอะไร งั้นก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เวลาหมดไวเราจะ
เอ้ยเดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่กันมาก